ลุงขอทานมอมแมมคนนี้กำลังจะทำให้พนักงานร้านเพชรหรูทั้งร้านต้องหน้าชาไปตลอดชีวิต ลุงชัยในคราบชายพเนจรเนื้อตัวสกปรก เดินกะเผลกเข้าร้านเพชรระดับไฮเอ็นท่ามกลางสายตาดูถูก พนักงานรุ่นพี่ต่างพากันเดินหนีและหัวเราะเยาะ มีเพียงกิฟต์พนักงานใหม่ที่รีบวิ่งเข้าไปพยุงและต้อนรับอย่างให้เกียรติโดยไม่สนกลิ่นตัว ผู้จัดการร้านเดินเข้ามาตวาดเสียงดังสะใจว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของคนจน และสั่งให้รปภ.ลากลุงออกไปเดี๋ยวนี้ แต่ลุงชัยกลับนิ่งเฉย แล้วชี้นิ้วไปที่แหวนเพชรน้ำร้อยวงที่แพงที่สุดในตู้ ก่อนจะบอกเสียงเรียบว่า ผมเอาวงนี้ ท่ามกลางความเงียบกริบ ลุงชัยควักบัตรแบล็คการ์ดสีดำเงาวับ ที่จำกัดเฉพาะมหาเศรษฐีระดับโลกออกมาวางกระแทกบนเคาน์เตอร์กระจก จนทุกคนยืนตัวแข็ง ราวกับถูกสาป ความจริงสุดช็อกเปิดเผยว่า ลุงชัยคือเจ้าของห้างยักษ์ใหญ่ที่ปลอมตัวมา เพื่อเฟ้นหาผู้จัดการสาขาใหม่ที่ไม่ได้มองคนแค่เปลือก ลุงจ้องหน้าผู้จัดการที่หน้าซีดเพือดแล้วพูดว่า ทัศนคติของคุณต่ำกว่าเพชรปลอม คุณถูกไล่ออก ส่วนกิฟต์เตรียมตัวรับตำแหน่งผู้จัดการคนใหม่แทนเขาได้เลย บทเรียนนี้ราคาแพงกว่าเพชรทั้งร้าน เพราะคนที่มีค่าที่สุดคือคนที่ไม่เคยมองข้ามความเป็นคนของผู้อื่น เพียงเพราะเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่